Ladies and gentlemen welcome to the classroom. ติวเตอร์ภาษาอังกฤษคนเนี้ยสอนได้ทั้งเด็ก The p l a n e is going down. Oh my god. I don't want to die. สอนนักธุรกิจวันนี้มีนักเรียนมาขอเบอร์แกด้วยแหละชเวตได้ๆสอนแม้กระทั่งชาวต่างชาติ I'm going to one. Oh my god. ฉันไปอยู่เว้น าคนนี้มองอะไรครับหน้าเหมือนผัวคุณเหรอ I want to break up with my Thai boyfriend ผมไปสอบสัมภาษณ์ที่โรงงานคุตาเป็นง้อคายาโดนต้องสอบผมถ้าจะให้พูดได้เลยก็คงไม่ทันหรอก H H H มันไล่มาชิวๆอะ่ะ H T C, <oughs> <c <oughs> แต่ถ้าจะให้แค่สอบผ่านอะ่ะมันมีอีกวิธีหนึ่งที่ติวเตอร์เขาทำกันวิธเอะไรทุกคนนี่เพลงโคโก I'm good And glad I'm meet you guys to you ครูเขาบอกว oh. ่าเขาเป็นกูไปติดเตาแก๊สมาทอดป okay. ากกายโอเค let's start interview โอเคตั้งโต๊ะแดกเลยครูเขาวันนี้ต้องคุยกับฝรั่งให้ได้อย่างน้อยสามคนเฮ้ยวายาวเฮ้ยวายู ไอไฟกูแอมัอ <Century azo Ranger> <nowadays you S 3> ังเฮ้ยวู้มวู้สอวดนเคโอยูน T U ชิบหายจูไม่ใช่กระดาษวะทอล์กิ้งดิกแม่งผิดชัวร์เลยป๋าถูกถูกเฮียล่ะเขาใช้นังโลกกูเนี่ยผิดมึจะโวยอะไรกันนักหนาววะโดนได้อีกแล้วอะ Hi phi thank you love you hey